สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ได้ของเล่นใหม่มาค่ะ เป็นเจ้าไข่ขี้เกียจไข่เด้งอันนี้ แม่เล่นแล้วสนุกมากเลยนะ มาเล่นเพลินมากก็เลยเอามาเล่นรีวิวให้น้องๆดูกันค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งเคยดูคลิปวิดีโอช่อง Tam Story คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ช่องนี้ก็เป็นช่องที่แม่ทำกับน้องเฌอแตม ลูกสาวหน้ากลมของแม่ค่ะ แม่ก็เลยขออนุญาตเรียกแทนตัวเองว่าแม่นะคะ ไปดูเจ้าไข่ขี้เกียจกันเลยค่ะ มาถึงช่วงแจกของแล้วค่ะ วันนี้นะคะแม่จะแจกเยลลี่ปลาโลมาค่ะ วิธีทำนะเหมือนกับเยลลี่สวนสัตว์ที่แม่เคยรีวิวเลยค่ะ ใครได้ไปไปดูจากคลิปนั้นได้เลยนะคะ กติกาค่ะ เมนไว้ใต้คลิปนี้นะคะว่าน้องๆมีเทคนิคยังไงให้ตัวเองไม่ขี้เกียจค่ะ เมนเอาไว้ได้จนถึง หกโมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะหาคอมเมนต์ที่แบบถูกใจที่สุดแล้วก็แจกไปเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีแล้วแม่จะมีอะไรมารีวิวให้ดูนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ